ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ภารกิจที่เป็นตำนานของนาซานั่นก็คืออพอลโล สิบสี่ นักบินอวกาศอลัน เชพเพิร์ดได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลยครับ เขาได้ตีกอล์ฟบนดวงจันทร์ครับ ในการสำรวจภารกิจในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณที่มีชื่อว่าหลุมฟาร์โมโร ซึ่งเชื่อว่าเป็นหลุมที่เคยถูกพุ่งชนด้วยดาวเคราะห์น้อยในอดีต นอกจากทำภารกิจทางวิทยาศาสตร์แล้ว อลัน เชพเพิร์ดยังมีแผนพิเศษที่จะทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นที่น่าจดจำยิ่งขึ้น โดยก่อนที่จะกลับขึ้นยานอวกาศนั้น เชพเพิร์ดได้นำไม้กอล์ฟและลูกกอล์ฟที่ถูกปรับแต่งนะครับมาเพื่อใช้ในสภาพแวดล้อมบนดวงจันทร์ เมื่อเขาตีลูกกอล์ฟครั้งแรก ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ห้าหก เมตร ซึ่งไม่ได้ไกลเท่าที่คาดหวังไว้ แต่การตีครั้งที่สองนั้นต่างออกไปครับ เขาตีได้ถึง สามสิบหกจุดห้าเจ็ดหก เมตร และด้วยแรงโน้มถ่วงที่น้อยบนดวงจันทร์นะครับ การตีลูกกอล์ฟครั้งที่สองนี้ไปได้ไกลมากเลยครับ จนสุดสายตา
Nice shot. Nice shot.
เชพเพิร์ดนะครับจึงได้อุทานออกมาอย่างตื่นเต้นว่า miles and miles and miles ซึ่งหมายความว่าลูกกอล์ฟนี้นะครับบินไปได้ไกลหลายไมล์เลยครับ การตีกอล์ฟในครั้งนี้นะครับไม่ได้ทำเพื่อความสนุกสนานและเบาสมองในการสำรวจอวกาศเพียงเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นนะครับว่าการเคลื่อนไหวของลูกกอล์ฟในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำหนักนั้น ไม่มีขีดจำกัดในการเคลื่อนไหวจริงๆ ดังนั้นนักบินอวกาศอลัน เชพเพิร์ดไม่ได้แค่ทิ้งรอยเท้าของเขาไว้บนดวงจันทร์ แต่ยังบันทึกวีรกรรมของเขาในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเอาไว้อีกด้วย